สวัสดีครับ บ่าวไทบ้านคนชุมแพครับพี่น้อง มันมาหาปลาซิวบ่ก้อยพี่น้อง หาปลาซิวบ่ก้อย ปลาซิวเอ้า มีแต่ตัวไข่ อันนี้ใส่รอบแรกแล้ว อันนี้รอบสองแล้วนะ รอบแรกได้หลายเติบอยู่ รอบสองครับ นี่ครับ มันเป็นสัง สังผู้ใดบ่รู้ล่ะ มาลักเอารถ <laughs> ปลาซิวเอ้าครับ ตัวนี้มีแต่ไข่ อันนี้รอบสอง รอเบิ่งครับ ผมจะถ่ายแบบบ่ต้องตัดต่อเลย ถ่ายยาวไปเลย ปลาซิวหลายเลยครับ สั่งเนี่ย ปลาซิวกับกุ้ง ผมใส่กุ้งไว้ เนี่ยมันเบิดนี่ว่า มันบ่เบิดที่เขาหลาย ปลาซิว สั่งติดหนองครับพี่น้อง ติดหนองที่ผมมาถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ น้ำมันแห้ง ปลาซิวอ้าว ถ่ายแบบยาวไปเลย บ่ต้องตัดต่อ นั่นนะครับ ถึกแล้ว เห็นปะ ขาวๆ นะ ถึกไวแท้วะ จะได้ดังมายาวเขาเด้ ดังปลาซิว เอ้า ตัวนี้ไปหายไปไหนวะ คือติดอยู่เมื่อกี้ มันสุบหัว สุบหัวพอดีเนาะ อย่าดึงก้อนหินลงมาเด้อ รอบสองเด้ มันรั่ว มันตื้นนะ มันนี่ก็ไล่ครับมันนี่ ก็เดี๋ยว เอาขึ้น บ่ต้องดึงลงมา บ่ต้องดึงลงมา มันจะถืกไส้กุ้งพ่อ เอาก่อน พ่อ ไส้กุ้ง ไส้กุ้งอยู่นี่ ห้ามดึงลงมา พ่อหูเลี้ยง เหรอครับ ถึกแล้วเนี่ย ถอยดินตัก รอเบิ่งตอนเอาขึ้นมาครับพี่น้อง ถ่ายแบบต้องตัดต่อเลย ครับ ขึ้นมา โอ้ ดิ้นตึกตึกตึกเลยวะ
ดืดมาก คือบ่ฟังกันนะ
ดิ้นอยู่เด้ ผมบ่เห็นตัวมันวะ ถึกเลิก
ได้กุ้งอยู่มันติด ตัวมันติด
เพิ่งเอาใส่เปลี่ยนแยงวะ คันบ่มีเงียมันนี่ถืกหลายอยู่ปลาซิว
เดี๋ยววะ เมื่อเจ้าหวานก่อนวะ
หวานนี่ตัว
เดี๋ยวเอาไปนะ ลืมข้าว คือว่ากูฮอดบ้านแล้ว โอ้ ตะนี้กูกินแจ่วกุ้งว่ามันหยังวะ
ถึกมันเข้าหาปลานิลนะ ปลานิลเข้ากินกุ้ง
ฮะ
เข้าปลานิลกับเข้า ทุกวันในหนองกันแหละ แต่บ่ออกดอกว่าก็ปล่อยขึ้น ของว่าเต่า เต่าน้อยตัวนั้น
เห็นเต่าได้กุ้งวะ
ฮะ
ตามเอามาปล่อย
ที่ไหน
ว่าตัวใหญ่ ชาตินี่หวาน ลืมปล่อยไปเมื่อวาน ไม่ได้กินน้ำ
บัดนี้บ่ค่อยถืก คือบัดแรกว่ามันหลุดนี่ ยกมึงดู โอ้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ เอาด่างบักดินมาใส่ถืกไว้ปากกระเดิดเนาะ <laughs> ด่างห้างมันน่ะ ด่างพ่อกระเทือนน่ะ ที่ปลาซิวกับปลาซิว
อ้วนดีๆ
สั่งมาเงี้ยพี่น้อง สั่งกันหน่อย แต่ว่าเลิกเลย สั่งนี่ สั่งหน่อยแต่เลิก ขุดไว้ใส่น้ำ ล้างน้ำแห้งน้ำ โดดข้ามใส่วะ ครับ ไปดึกใส่กัน ดึกใส่กัน เจ็บ พอใส่ดังปลาซิว อย่าลงมามันเหยียบตะปูเด้อตะปูลายเด้อ ห้ามลงมา ใส่แล้วก็กู้ขึ้นเลยครับ ใส่เวลาแป๊บเดียว นี่7 นาทีละ ใส่เวลาประมาณ10 นาที อันนี้รอบสอง ครับ
ง่ายๆก็แม่นปลาซิวนี่นะครับ
หากินจ้อๆ เอาไปหมกเอาไปก้อยก็ได้พี่น้อง แซ่บปลาซิว ไข่เต็มท้อง
เส้นกับว่านใส่ตำส้ม
โอ้ประกล้ากินดอกนะ
อู้แซ่บ
ก้อยก็ต้องก้อยสุกกับผม
อุ้ยมันยำๆเลยยำ
แต่ก็แปลกได้แต่กุ้งเขากินดิบ
ของแซ่บเลย
นี่ครับกู้แล้ว
อยากกินปลาซิวปะเนี่ย
เราวงมาถือหลายปะ ไว้บ่ต้องตัดต่อเลย
หายคือกัน
สดๆ
ถือพัดข่าว
มังกรขึ้นไป
ลงน้ำอีกแล้ว พ่อดูดิคุณลงน้ำ
ดูใส่ดัง
เยือกยักเยือกยักโอ้กันปลาถือดีที่เนี่ยตามมัน ไป นี่ไป
นี่ครับเรียบร้อยกูแล้ว ใส่เวลา9 นาที รอลงครับ
เรารอบแรกไม่พูดอะไร
มันถือว่าค่อยไหลครับรอบนี้แต่รอบแรกถึงไหลครับ
ขาดเอง แต่
มันรู้แล้วมันรู้แล้วป่ะนะ
รู้จัก
หรือวันที่เบิดก็ประจักษ์ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับพี่น้อง มันหมกกับหมกนึงเข้าไป มีดอกอย่างนี้ โอ้ ขึ้นมาได้ ปลาซิวอ้าวครับเนี่ย มีตัวไข่เลย ชึบ นี่ครับ ไปที่เบิ่งรอบแรก รอบแรกหลายๆ ครับพี่น้อง นี่ครับรอบแรก มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลย นี่ครับ ปลาซิวอ้าว บ้านผมเอิ้นปลาซิวอ้าวครับ เบิ่งไข่เต็มท้อง มีแต่ไข่เลยครับ นี่แหละครับ บัดนี้สิเอาก้อยไปหมก เบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ช่องบ่าวไทบ้านด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปเฮ็ดกิน คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ